ค่มตำนี่แม่ค่าสมตำนี่แม่เขาบอกเฮ้ยนี่แม่ค่าสมตำนี่แม่นี่บอกเกงมากเขาไล่เขาไม่ค่าสมตำโฉนดมนบุดไวครอบครัวกับแม่ครัวไอยินเจ้าก็จับสากคือสตีเพื่อนเลยเพื่อนย่านเด้อเนาะอ๋อถูกทางนั้นก็ลา้ ตามด้กันยังมาย่องอีบ่นี่มาขันอีกบ่ขั้น้นมันีทาบหนึ่งเป็ดเดี่บวนตามุ่นะาบตัวนะน้ามันดิไม่น้าบ นี่เดี๋ยวนี่บ่ะาบปนินีวลาบเนี่ยนี่ดิเออออบนกันใช้ได้บ่วเอาเอาออกเออหุ้มชองทำโอยากขาหมกอแล้วมแล้วแล้วเที่ยวมาเอ้ก็ได้หนนี่นี่นี่นคู่กัคู่นี่ทานนี้ก็เดินวัดเลยพี ừ, ừ. Ừ, ừ, ừ. ่น้องเลยเต็มยอ พ si well, you know like ี่น้องเลยเนาะหมอจนว่าสิสุดแขนที่ตัวเอาพี่น้องเลยเนาะตัดภาพจากทรงลูกทรงเต้าเข่าสู่ฮงเฮียนกลับมาขอกับการกับงานบุญเทาคือเก่าเด้อพี่น้องเลยเนาะเอากรบตักตายสบายดีเด้อพี่น้องกว่าลงบัจจุบูนสุขวัเนาะใกล้สีหอดยามย่อเข่าเทียงแล้วพี่น้องเลยมาถ่ายบรรยากาศ อยู่ในครัวเนาะฮึบผู้นี่ก็ต้มเครื่องในน้ำยังบอมพดอยู่นี่เป็นเอแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็จะเป็นแกงเนาะแกงกระดูกแกงเอ็นพี่น้องเลยส่วนลาบะผนเห็ดอยู่ทางในพุ่นเนาะมีเพลงมีลำเด้ปลาดุงเอ้ ขอยจูด่าแล้วไม่ค่าขายเฟอร์นี่พี่น้องเลยจังพ้อจังว่าผมร่วงผมล่นบันนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแผนให้พักใส่ถุงเอาเข่าใส่ถุงพี่น้องเลยจองง่ายนะ ตุุ้ปเนาะตุ้มซุปำมันเอ่อหนังทะเดือดนั้นต้มเครื่องในเนาะห่อหนังซุปหนังยังคไอดูไฟใส่อยู่นะคุมไฟอยู่นี่ก็เป็นเฝ้าหม้อหดเข้าพี่น้องเลยนี่กำลังอายเนาะเอ้ย จกน้ำกระมีจกใส่ถุงน้ำกระมีพี่น้องเอ้หนึ่งน้ำกระมีงานนี้แม่ครัวรับมือนั่นนี่ให้มันทันเที่ยงเนาะว่าตอนนี้กับสปินมุ้งพี่น้องเลยได้กินได้กินหอมห้อยๆได้หอมผักอิตูหอมผักบัวหอมห้อยๆอย่าเอไม่รูกแย่างนะปะั๊ตเตอรูกแย่งงอก <c oughs> งอกจะงอกยังให้กันเลยกับลูกกับเมร์นี่พี่น้องเอ้ ไอ้เบอร์ไก่ไปน้องไอ้น้อมาครัวเขากันบรรยากาศอยู่ในครัวเด้อพี่น้องไงอ้ปิดถนนทสองเสน้นเลยมือนี่ไอ้มีเวียกมีงานข่ามทันนี้เมนโค้งอ้อมวัดเลยนะเนาะ วันกรุ๊กกุ๊กอ่ะดีท่อหนาวพี่น้องอากาศเย็นอากาศหนาวก็เลยพากันอยู่น้ำฟืนน้ำไฟได้เนี่ยไม่พัวกันเลยเนาะถามว่าย้ำห้อนนี่นะโอ้ยคุณแม่แตกพระพ้าพายไปไกลๆเตาไฟเนี่ยและพี่น้องเลยสบายดีชองป้าโดยพ่อในไหนเราชื่อน้ำสามเป็ดสามเป็ดเจ็ดสามเป็ดเจ็ดสั่นเย็นเก่งเนาะี่นั่น ที่หนึ่งได้ชุดขีดมูดิอ้าวรอก่อนพี่รองเลยหมอเข่าหากระไอ้พี่รองเลยโอยทวนๆอยู่ไอ้พิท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 นี่กับเข่าวิ่งซินอยู่พี่รองเลยมาให้ดูเพลลานไห้หน้องวินน้องเชิญมาเต็มเพียนขอหน้าไม่อินเพิ่นเนาะอ่ะเพิ่นเอิญมาซิมพี่รองเลยไป แค hey, ้บวง่ะอาล่างบวงมาปะเต้ว้าบวงเนี่ยไะเมยควรัวต้องซิมต้องการอะไยเอ้าให้การข้อหนึ่งบ้านเนี้ยบ้านนี้เป็นซิมซิม รอใช่จ้าอุ้แ <Leaf> ต่เกือผู้ชียตายไปตู้เว้งเลยเรานั่งอยู่ดิย่าไหนตามแนงมึงน่ะใหญ่บ้าทําไมผู้แนผู้จางกับจางผู้รอคิ้วอยู่กับออยู่ได้ไหนได้อยู่ ทางพี่น้องเลยเนาะทางยาคูยาซาเป็นขึ้นมาเท็ดแล้วทางยาคูเป็นสันเขาแนว้วเรียบร้อยทางเอากาศเสด็จเสือบเขกคนที่เพิ่นมาโมบุญเด้ยพี่น้องเลยมารวมงานกันกี่คังกาเกียมทางในกับเพื่อนไปตามบางหุ้งดูพี่น้องเลยเดี๋ยวทางแาม,มง,ง,งเ,งเมงสือกจะไป ซอยเป็นอยู่ทางครัวคน่นีเนาะนี่เป็นตุ้มเครื่องนเพิ่นไปใส่ลาบพี่น้องเลยไปตักอาไปทางนั่งเป็นพี่น้องเลยเนาะบิ่งพินตามัคุงกอนได้หอนย้ำอันยอเข่าไร้ไร้หนิเป็นคนดุมือทางคัวอยินกอนบาท เต็มฟอกเขาบัวกุ้งนจ่บัวไ่ลงไปเสร็จเลยเแต่ว่าพอนาที่สาไทยตำล่าหายห่วงเลยจังจุดหลังจุดเลยไทยตำลาหายห่วงพี่น้องป้องไปมาเด้อบาจูบกูจุบกนนพื่นหยปูไว้ก่อนบอใช่ยั่กูเพิ่นชันแล้วจังตั้มบอ สบายดียดพี่น้อยในครัวก็ซิมมืดๆในเด้อแต่ว่าหน่าไม่ครัวเขากันใส่ผู้เป็นแวนอยู่บางนาเมือปาดมะกอกก็มีสบายดีไปวองหน้าเจ้าอยู่ที่นี่หน้าใสา่ผู้เป็นแวนอยู่ไม่ครัวกะบะเป็นแต่แซ่บไปดิ อึ๊บนี่พี่น้องเลยนีเเหตุผลที่ว่าผมร่วงผมดนกันนะจ้าจ้ารางว่าเพิ่น้องว่าเพิ่นเออเดี๋ยวพิจใจเพิ่นเออมาแซ่บมันทู่ไปบมันไู่ไปจอิง่อ เสียงรกดุกก้วๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ช่วงนี้เนาะเป็นสิงอเขาสิงห์ำสามนนี่เนาะเต็มแรมนี่ปว้องสั่เนี่ยป่ะเออปล่อยมาปวดได้ขอจะป่อยนาทีให้เจ้าฮมักไ้อมักยก่นมัน้อยๆสิบ่อน้อยเนาะเออมันสั่น เออต้องมีน้ำหนักใชเนาะต้องมีน้ำนักต้องีัเนาะทานชายทั้งกองบุญเ้เบิีน้องเยเนาะคนไลไล่ขับเข่ากับหนามัวหาตัักสีพ่อหรือบ่อไ้มือนี้พี่น้องเลยเนาะทางเจ้าภาพบนแาบัวงัวหาตเลยมือนี้าสั่นโอ้ทุกพีน้องเลยเป็นงานทีไงคนไล่เนาะกองบุญหากองพี่น้องเลย อา้าวล่อล่อล่อไอ้เพื่อนตำแล้วกันพี่น้องเลยดีเมฆควรส,สู่ดีกันเรื่องตำหุงอยู่บึงพระเพื่อนชันแล้วได้ไหมนี่ไว้ได้อ่าพวกที่สามนี่เดวเครื่องมันนะพี่น้องเลยฮะจะเข้ากล้องก็เข้าในคนสวยเจ้าภาพจงเจริญ นี ơi, ่ก็ยังเดได้เลยนะอือคนแล้วแบบเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่คือคนนั้นดอกพี่น้องป้องไปเดี๋อวจยู่ไสอยู่กองบุญเพื่นบ่เออเออนั่ดูไผแล้วก็ไปคนละทางได้พี่น้องเอ้ยแต่ละคนอทุ่งยางเป้าถุ่งยางเป้าทุ่งยางเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮ้าอื่นอ้าวเพื่อนก็มาใส่แบบที่หนอนบางๆไง ถ้าลุมนะถ้าเ็กก็ไ่้อนอกก็ไม่เ็กนิดดิรอ่ปนพวกขึ้นหาอะแหทางเากระปอกักเทียมเป็นดูกมือเพื่อนพี่น้องเลยกระเทียมบ่พอไายินใส่บัดนึงนั่นปานเพื่อนปลูกเป็นปลูกประเด็กกระเบิดกระปุกเลยเออขอดับงเจ้เลยอ่ะพอกันพอกันเออชวนไสมักจงไม่ใช่เนี่ย เบียดเดียวก็ไม่โตกินข่าก็เดือคขั้หนึ่งไอ้เฮ้ยมันยังโซดาโมนยังบันจะเข่าทางไหนไม่ข้าสมตามนี้แม่ครับว่าเฮ้ยไามตามนี้แม่บอกแกงมากเขาไล่ข้าแม่ข่าสมตามโซดาโมนบุดไวขอกัวกับแม่รัวไอ้ยินเจ้าก็จับสากคืนสตีเพื่อนเล เป็นกระยานเลยอเนอะเอาเอาหุ้งเข้าไปแบบนี้หุ้งกระได้ดอกสามทิพย์รู้เก็บรอได้ังคู่เป็นสันแล้วเลยยังยังไม่ได้ล่งหายแต่ว่าเข้ากระเตรียมเอาไปทั้งเจ้าไว้ปเจ้า ฮึบฮึบจาเออรับเจ้ไปแล้วางนี่ยกเรี่บร้อยแล้วเขากับพักนั่นไม่ได้ด้ักเลยยีแต่ละมือดีขาดไม่ได้ตำมุงเนี่ยเนาะเฮ้ยม่ตำมุงเกไม่ได้งานแล้วอาหมนเมนอาหารประจำงานประจำหมู่บ้าน

ใ่เราเป็นเค็มข้นเนาะโ้งีเมข้นบบดับเเสรจโอเคแล้วเฮ้แล้วับเตหงแล้แล้วแล้วแลแล้วเป็นบอกเป็นเล็งเนี่ยจ๋านซิมแล้วซิมแล้วโอเคแล้ มาอีกันเปนยอไะบนี้พี่น้องเลยโอ้มามามานี้ยีมตัวตั้าเอาเลยยอก็เป็นนาที่ของผู้ชายเคยพี่น้องุหญิงกัยยอเขาย่อน้าพักยาขาบุนไปก้อนเนาะโตกระตินก็เป็นเคยเพิ่นยอไปนี่ดในลาบเอาเกงเอาเกงตามหุ้น ํามุ้งยังโบไ้ต้ากิลสามสี่ผ้าเลยมามามาเนุงอันไปพาที่สี่ที่ห้าต่ำมุเขายัง่ไร้มาจักยอยู่พี่น้องอ้านไ้าปเตอดี๋ยวมาเก็บอาไ กระตกกกเตะเขากตุเด er yeah, yeah, yeah. ีงเดเด้เปันมาเลยดาบทางกวเด้อลาบทางกรัอไปจินเอากระตุกเอหรอกระตุกบนย่างเออยาดรอกสะให้ให้ดยเพิ่นงานมาเจ้าเป็ะแข่งหมูพีน่าแถ็ไข่อร่อยมันนแ่ อะไรเคยคนเห็ดกลางงามคนมาคันคนเห็ดขี้ได้กับโบก้าเห็ดได้เนาะไผ่เห็ดเออไผ่เห็ดงามแซ่บป่ะไผ่เจอคนเห็ดขี้ไล่เท่ากับโบแซ่บนี่ห่วยตายได้เนาะช่วงลิ้นไปเลยช่วงลิ้นแปงเพี้ยนมันเปมีความหนึ่งเป็นแต่แซ่บเนาะต่ำหุ่นนะคามตัวน่ะหน้ามันดิมน้บ่ นี่เดี๋ยนีลาบปีณิยูาบปยูนี่เออเออบนกันจะได้บ่เอาเอเออมาหุ้มท่องลำผู้ใหญ่เาอมแ่มาแล้วเที่ยวเที่ยวเอาได้เนไนี่ๆๆๆเอากเขาซ้ำกันเนาะทักมายังมายาถากระตูเด้อพ่นย่อไปย่อมาเอากระตูมานำกระตก ตัวน้อยๆคือตัวจับเอาไอ้จีนเลยเอากระตูกกนลูกเสือพี่หนูร้ายหลายพวกนอลามไปทั้งต่พูดคอยเด้อคอยเด้อเอียงเข่ากันออก กระตุกกไปเสิร์ฟได้ก็ต้องเอากลับมาวางเกงนดนใจหัวไม่ค่าอันไม่คั่วเดอน่ะเรานุ่ยน้อยอยู่มาแงแลนวแกงองถ้วยแกงองถ้วยให้ซับกันที ซับมาซับเนี่ยมันอยู่มันคนเสิร์ฟได้ตัวเอ้ยมาจ่ายสีซับหรือมาซับอ่าอเออโดวก็ใหญ่รอบเดียวเกงกันหลายโต๊ะได้ปะเอาไปหาถ้วยกับหาโต๊ะ ควเดมากี่สิาเสือห้ย่ว่ตมฮง้ชเสือเรครับว่าตำหงเสือไหสาวน้ยเด้อพี่น้องตหุ่งเดือให้ก็จีนคอนเดอร์เอินบอกตรนี้โอ้ยประจอยก็อยู่หันเจ้าสีย่านยังนะักใช่สอบกะสอบขาวๆเอาโยนนะพี่ก็ได้ัหมพักหน้างพอแล้วพอแล้ว แล้วก็เบิ่งกันดุงจ้อยๆนี่คือเอาหลายแท้นี่อย่าล้มเด้อเนาะอ้าวมาเพิ่มมาด้วยเฮามานเ้ยังไ้พอจักีเนาะคนไปย่อยๆนี่บี่เนาะคือสิวงสิพอกันแล้วบาดคือสิคบสิคู่กันแล้วบาดนี่เนาะจักคู่บ่คู่นี่ทางนี้ก็เดินวัดเลยพี่น้องเอ้ย มยู่ชนกันเก่งเฮียเลยเนาะอันเด็กสือเป็นกัผู้พี่น้องเลยํำลองว้าลายอยู่เราเบิ่งทางตูปกอนพี่น้องเลยเนาะเป็นยังไง

อยู่ในขั้วเราตักตักสมตำอยู่ไปกระเบิ้งจบจบแล้วบ่จบเลยเออคือสิฟเวอรแล้ววางแล้วสันเป่นองค์ล้โอ้ยอ้ยาวแคนยะอ้งคนเฮาเดี๋ยวเพียงขัดทำายเฮยจุกจุกอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเลยเออยังไม่ได้กินเลยิเพ่นว่าเค้ก แทกินอ yeah. ิ weekend, ่มก็ยากเอ่อแทกินอิ่มกับพ่อผ่นวะเนาะแม่คัวยามันผ่นนะทางนี้กับได้ไหลจุกก็ได้นี่ยิวเข่าเนาะบ่รด้าชววาเอ้ยบาได้าเดี๋ยวกินตำหุ่งก็ได้หรอกแม่คัวนะกินง่ายิดอ๊ะูเด่ีหยตกินรามอกเดิเียตำให้โต๊ะนึง บางบ้างเอากะม่ต <c ười> ้ององนได้เออม่ต้องเงินอะไรมันทีพูดเออมันทีพูดมีสองยันอายุคนสองคนต้องกระเสริมหน่อยหน่อยเอาเพราะว่ามันหลายได้ถ้วยนึงอันโตหนึ่งสองคนมีเอาถ้วยพัวมันประกอกันบบบนี้พี่น้องเอ้ยลาบเบิดแดดเนาะลาบเบิดก่อน เอาใสา่พี่น้องเลยเดียวเบิ่งอันน,น้ำกัวเป็นกอนราชิตำหุงเพิ่มบ่เพื่อนี่หลาทานอีนพันจับพกจับสายอยู่คนนะเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ่ออันคลิปหนาได้พี่น้องเด้อคลิปนี้ขอตัาาาาอาาวาพี่ลาเนาะซัมเนอร์กอนน้องกินข้าวกินน้ำกัน